หญิงสาวเพิ่งเรียนจบก็เลือกที่จะแต่งงาน ไม่คิดว่าคืนวันแต่งงานจะมีห้องว่าง เพื่อให้เต็มห้องได้อย่างรวดเร็ว คนเก็บตัวหัวโบราณอย่างเธอทำทุกวิถีทางเพื่อให้สามีสนใจ สามีรู้สึกว่าเธอสนเคาะที่หัวเธอเบาๆ หลิวเจิ้งก็เหมือนตอนที่สารภาพวิ่งเข้าไปในอ้อมแขนของสามี เช่นนั้นครั้งแรกของพวกเขาก็เริ่มต้นขึ้น จากนั้นพวกเขาก็เก็บข้าวของ เตรียมไปฮันนีมูนสุดโรแมนติก ระหว่างทางจู่ๆสามีก็รับโทรศัพท์ ดังนั้นการเดินทางจึงสิ้นสุดลง หลิวเจิ้งก็เข้าใจสามีของเธอเป็นอย่างดี ไปโรงพยาบาลกับสามีเพื่อทำการผ่าตัด กลับบ้านมาสามีทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป บอกให้เธอไปเก็บของแต่หลิวเจิ้งไม่เข้าใจ ทำไมสามีถึงชอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นพิเศษ ยังถามว่าไข่ควรทอดหรือต้ม สามีอธิบายว่าตั้งแต่เด็กไม่มีใครสนใจเขา แม่ยุ่งอยู่กับการผ่าตัดในโรงพยาบาล พ่อก็ไม่เห็นแม้แต่เงา เขาโตมากับการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไม่จำเป็นต้องหรูหราอะไร ก็สามารถโตขึ้นมาได้แบบนี้ ผู้หญิงเดินมาอย่างเจ็บปวด บอกว่าจะไม่ยอมให้สามีกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นอันขาด และซบไหล่สามี สามีประทับใจในความงามของเธอ อุ้มเธอขึ้นและรีบพุ่งไปที่ห้องนอน หลิวเจิ้งตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้นด้วยความรู้สึกมีความสุขมากขึ้น สามีทำอาหารเช้าให้เธอ พับผ้าห่ม และเตรียมเสื้อผ้าให้เธอด้วย รอสามีไปทำงาน เธอไปซื้อหนังสือทำอาหาร เริ่มเรียนรู้การทำอาหาร แน่นอนว่าความสามารถในการเรียนรู้ของหลิวเจิ้งนั้นแข็งแกร่งมาก เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วแล้วห่อมันนำไปให้สามี แต่เธอเผลอลืมหยิบตะเกียบไป โชคดีที่สามีมีสำลีสำหรับทำตะเกียบ แบบนั้นยังสามารถฝึกความยืดหยุ่นของมือได้ด้วย เห็นได้ชัดว่า skill ของหลิวเจิ้งนั้นไม่ดีพอ ได้แต่ให้สามีป้อนให้กิน สามีเป็นห่วงให้เธอกินซุปด้วย บอกให้เธอนั่งกับเขา เธอส่งข้าวให้สามีทุกวันทุกวันแม้ว่าสามีของเธอจะบอกให้เธอเตรียมตัวให้ดีสำหรับบัณฑิต เธอก็ไม่ฟังเพราะเธอเป็นนักวิชาการ สามีของเธอยังพาเธอไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อขนมที่เธอโปรดปราน แม้กระทั่งพาเธอไปดูหนัง แม้จะเหนื่อยจนเผลอหลับในโรงหนัง หลิวเจิ้งก็ไม่โทษเขา เดิมทีคิดว่าได้ใจของผู้ชาย ไม่คาดคิดว่าความจริงจะโหดร้าย สามีของเธอมักจะยุ่ง เธอไม่มีเวลาเพื่อนำอาหารไปให้อีก แป๊บเดียวก็ถึงวันเกิด หลิวเจิ้งได้เตรียมอาหารไว้เต็มโต๊ะ สามียังกำลังสู้อยู่ในห้องฉุกเฉิน ยังไม่สามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้ในคืนนี้ เขาล้างมือเสร็จก็เข้าห้องผ่าตัดต่อ เมื่อกลับมาเห็นการตกแต่งของหลิวเจิ้ง รู้สึกเศร้ามากกลางดึกโทรศัพท์ของสามีดังขึ้น เป็นข้อความจากแฟนเก่า เพื่อชดเชยที่ไม่ใส่ใจภรรยาก่อนหน้านี้ เขาเตรียมอาหารเช้าให้เธอ เห็นสามีกำลังดูโทรศัพท์ของตัวเอง เธอเล่าให้สามีฟังว่าเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้น บอกว่าเธอเผลอลบข้อความนั้น สามีไม่แยแส แต่หลิวเจิ้งไม่สงบอีกต่อไป ขณะที่วิ่งอยู่ในหัวของก็มักจะปรากฏ เรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับแฟนเก่าของเขา สงสัยว่าสามียังไม่มีความรู้สึกรักเธอ และสามียังคงพยายามควบคุมตัวเอง ให้หยุดคิดเกี่ยวกับเนื้อหาข้อมูลของแฟนเก่าพยายามทำดีกับภรรยา ยังไงก็เลือกหลิวเจิ้งมาแต่งงานด้วย เพราะว่าแม่ชอบเธอ แน่นอนว่าสามีกลับมาบ้านแต่สีหน้าไม่มีความสุขเลย หลิวเจิ้งบอกว่าเธอทำซุปเพื่อบำรุงกระเพาะให้เขาแล้ว บอกให้เขาต้องดื่มอีกสักหน่อย แต่เขายังคงหลับอยู่ หลิวเจิ้งรู้สึกสูญเสียทันที แม้กระทั่งนอนหลับเหมือนคืนวันแต่งงาน บรรยากาศน่าอึดอัด ภรรยาใช้เวลา หก ชั่วโมงต่อวัน เพื่อทำอาหารและส่งอาหารให้สามี ไม่คิดว่าสามีเธอจะเกลียดและแอบหนีไป โชคไม่ดีที่ถูกภรรยาเห็น ที่จริงคุณสามารถพูดคุยกับฉัน โดยตรงได้ สามีขอโทษ หลิวเจิ้งไม่โกรธและยังบอกว่าสามารถเข้าใจได้ แม่เคยทำหอทอนหรืออะไรสักอย่างให้เธอ ไม่ชอบกินก็แอบเอาไปให้เป็นของขวัญหรือไม่ก็โยนทิ้ง เจียซื่อพูดกับเธอว่าไม่จำเป็นต้องนั่งรถเมล์หลายต่อทุกวันเพื่อส่งอาหารหรอก ที่ร้านอาหารก็สะดวกมาก คุณดีกับผมมากขนาดนี้ ตรงกันข้ามมันทำให้ผมรู้สึกกดดันมาก แบบนั้นคุณก็จะเหนื่อยมากอีก หลิวเจิ้งบอกว่าไม่เป็นไรหรอก ที่จริงตอนล้างจานก็แอบปาดน้ำตาลับหลังสามี เดิมทีคิดว่าการส่งเบนโตแห่งความรักทุกวันเป็นการแสดงออกถึงความสุข ไม่คิดว่าจะทำให้สามีไม่พอใจ คืนนั้นพวกเขาไม่ได้คุยกันเลย ในวันที่สองหลิวเจิ้งขอให้เพื่อนสนิทที่สุดของเธอช่วยวิเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดของสามีหรือวันครบรอบ แม้ว่าตอนนั้นจะเป็นวันเกิดของพ่อแม่ เขาก็จะจำได้ ให้ของขวัญถูกเวลา เพื่อนสนิทบอกว่าแบบนั้นก็ดีมากนี้ แต่หลิวเจิ้งกลับรู้สึกว่าไม่ถูกต้อง เพื่อนสนิทพูดว่าเขาดีกับเธอมากแบบนั้น มองจากข้างนอกเขาก็สัมผัสได้ แต่บางทีมันก็แค่สัมผัสได้ ฉันดีกับเขาเขาอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมาก เพื่อนสนิทอธิบายแทนสามี ช่วงนี้ในโรงพยาบาลเครียดมาก ทั้งต้องแก้ไขวิทยานิพนธ์ ทั้งต้องเตรียมตัวสอบ นอกจากนี้ยังมีการคัดเลือกนักเรียนดีเด่นระดับชาติ สถาบันตีพิมพ์บทความในหนังสือพิมพ์ ในนามสถานศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมคัดเลือกทีมเยาวชน แต่ทั้งหมดนี้หลิวเจิ้งไม่รู้ สามีของเธอไม่เคยพูดถึง เพื่อนสนิทก็พบว่าปัญหาอยู่ที่ไหน อยู่ที่ขาดการสื่อสารระหว่างกัน หลิวเจิ้งแสดงว่าเธอก็ต้องการคุยกับเขามากขึ้นเอง แต่กลับบ้านทีไรเขาก็เหนื่อยและไม่มีความสุขทุกที งั้นเธอก็กอดเขา จากนั้นเรื่องต่อไปต้องให้ฉันสอนไหม แต่เมื่อเธอกลับบ้าน หลิวเจิ้งพบว่าสามียอมซ่อนตัวอยู่ในรถ ดีกว่าเขาไปในบ้าน สามีอธิบายว่าเขาไม่ต้องการพูดถึงปัญหาของเขา กังวลว่าหลิวเจิ้งจะเสียสมาธิและส่งผลต่อการสอบจบการศึกษาของเธอ หลิวเจิ้งบอกว่าใช้เวลานานมากเพื่อแต่งงาน เขาไม่เคยซื่อสัตย์ เธอคิดว่าตัวเองเข้าใจ แต่ในที่สุดก็พบว่าเธอไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับสามีของเธอเลย สามีของเธอถามว่าเป็นเพราะช่วงนี้ยุ่งมาก ไม่ดูแลเธอให้ดีหรือละเลยเธอใช่ไหม หลิวเจิ้งไม่ต้องการให้เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนี้ ถ้าอยู่ด้วยกันก็เนื่องมาจากความรับผิดชอบที่ต้องดูแล หรือใครมีบางอย่างที่ทำได้ไม่ดี ก็สามารถพูดออกมาได้เพื่อแก้ไข เธอเพียงต้องการให้สามีแสดงความรู้สึกที่แท้จริง แต่สามีคิดว่าเธอทำได้ดีมาก ประโยคนี้ทำให้หลิวเจิ้งเศร้ายิ่งขึ้นเห็นได้ชัดว่าตอนที่เขาและน้องสาวรักกันก่อนหน้านี้ เขาจะแบ่งปันความสุขและความทุกข์กับเธอตลอด แต่เมื่ออยู่กับเธอกลับไม่เป็นอย่างนั้น ขนาดอยากจะโต้เถียงกับเขา เขาก็ไม่ใส่ใจด้วยซ้ำ ทำไมผมต้องเถียงกับคุณ หลิวเจิ้งพูดไม่ออก ลงจากรถและออกไปตากฝน เห็นเช่นนั้น รีบสามีก็รีบลงจากรถไปกางร่มให้เธอ หลิวเจิ้งต้องการกลับไปบ้านพ่อแม่เพื่อสงบสติอารมณ์ และปฏิเสธที่จะให้สามีพาไป คุณทำอะไรฉันก็ไม่อยากรอใคร พูดจบเธอก็ขึ้นรถออกไป สามีเห็นภรรยาออกจากบ้าน รู้สึกหมดหนทางเป็นครั้งแรก ไม่คาดคิดว่าวันรุ่งขึ้นหลิวเจิ้งยังไม่ได้กินอาหารเช้า ก็คลื่นไส้แล้ว พ่อเธอเดาว่าลูกสาวเขากำลังตั้งท้องหรือเปล่า หลิวเจิ้งกลับมาที่ห้องเพื่อคำนวณเวลา และโทรหาเพื่อนสนิทอย่างรวดเร็วเพื่อแจ้งให้ทราบ ดูเหมือนว่าฉันกำลังตั้งครรภ์ นอกจากจะมาแสดงความยินดีเพื่อนสนิทยังนำข่าวดีมาให้เธออีกด้วย ทางโรงพยาบาลได้ส่งเจียซื่อไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกา ด้านนี้ตอนที่สามีกำลังกินข้าวก็คิดถึงเธอ กินก็ไม่อร่อย จึงขอหยุดพักเพื่อพาภรรยากลับ ตอนแรกยังทำท่าโกรธอยู่ ไม่คาดคิดว่าสามีแค่มองมาหนึ่งที ก็ทำให้เธอมีความสุขมาก ยินดีต้อนรับกลับบ้านกับเขา สามีเพราะต้องการชดเชยให้ภรรยา ซื้อตั๋วดูหนัง แต่คราวนี้ดีที่ไม่เหนื่อยจนหลับหนังจบเธอแอบบอกสามีของเธอ ดูเหมือนว่าฉันกำลังตั้งครรภ์ สามีของเธอไม่ใช่ไม่มีความสุข ตรงกันข้ามยังกังวลเกี่ยวกับผลกระทบต่ออนาคตของเธอ เธอเตรียมตัวสอบเข้าบัณฑิตศึกษามานานแล้ว เรามีลูกแล้วคุณไม่มีความสุขเหรอ มีความสุขมีความสุขมาก มันแค่กระทันหันเกินไป พวกเขายังไปซื้อเสื้อผ้าเด็กด้วยกัน แต่ไม่คาดคิด เพิ่งกลับบ้านได้ไม่ถึงเดือน สามีคิดว่าเธอจะตอบสนองเร็วแบบนั้น ฉันมีประจำเดือน ไม่ได้ท้องหรอแต่สามีคิดว่าเธอท้องแล้ว ไม่ยอมไปเรียนต่อต่างประเทศ เพื่อไม่ให้หลิวเจิ้งรู้สึกผิดจนเกินไป เขาบอกว่าไม่เป็นไรยังมีโอกาสเตรียมตัว แต่เมื่อหลิวเจิ้งตื่นขึ้นมากลางดึก กลับพบว่าสามีกำลังนอนหลับอยู่ในห้องนั่งเล่น เธอเดินไปข้างหน้าและถามสามีของเธอว่ามีอะไรผิดปกติ ผมอยากรอใครสักคน หญิงสาววัย ยี่สิบสาม เพิ่งแต่งงาน สามีของเธอแอบไปในตอนกลางคืนขณะที่เธอนอนหลับ หลังจากหลิวเจิ้งตื่นขึ้น เธอได้รับข้อความจากสามีของเธอเท่านั้น พิสูจน์ว่าสามีของเธอบินไปสหรัฐอเมริกา เธอไม่อยากจะเชื่อ วิ่งออกไปหาร่างสามี ในบ้านไม่มีคนอยู่แม้แต่คนเดียว เธอเริ่มโทรหาไม่หยุด อย่างน้อยหนึ่งหมื่น ครั้ง ในที่สุดก็โทรได้ในตอนกลางคืน แต่ยังไม่ได้พูดอะไรสักคำ สามีของเธอก็รีบวางสาย หลิวเจิ้งได้แต่นอนกอดหมีน้อย เมื่อคิดถึงสามีก็ดูวิดีโองานแต่งงานของพวกเขา จากนั้นฉันก็หัวเราะอย่างโง่เขลา อยากส่งข้อความแต่กลัวรบกวนเขาวันหนึ่งในสิบเดือนต่อมา จู่ๆหลิวเจิ้งก็รู้สึกปวดท้อง ดูจากอาหารแล้วก็ยังดูไม่น่ากินเท่าไหร่ แต่มันเจ็บปวดมากขึ้นเรื่อยๆ ทำได้เพียงเรียกรถพยาบาลมา เดินเข้าไปในห้องผ่าตัดคนเดียวเช่นนั้น เพื่อนสนิทของเธอบ่นที่เธอทำการผ่าตัดคนเดียว บอกว่าต้องผ่าตัดอย่างเดียว เป็นแดนแห่งความสันโดษอันสูงสุด ไม่คาดหวังว่าฉันจะได้สัมผัสมันด้วย เพื่อนสนิทถามเธอว่าทำไมเธอไม่บอกเรื่องนี้กับสามี หลิวเจิ้งกล่าวว่าการผ่าตัดเพียงอย่างเดียวไม่ใช่เรื่องใหญ่ พูดก็ทำอะไรได้ ยังไงก็ปล่อยให้กวนใจเขาไม่ได้ แต่เพื่อนสนิทก็ยังรู้สึกว่าควรบอกเขา เป็นเรื่องดีที่จะได้รับความสนใจ ในตอนเย็นในที่สุดสามีก็โทรมา เธอยังคงไม่พูด แต่หันกลับมาเห็นว่าคนไข้ได้รับการดูแลอย่างดีจากสามี รู้สึกผิดหวังมาก เวลาผ่านไปและสามีของก็ไปได้ สิบสาม เดือนแล้ว ยังไม่มีข่าวว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ ตอนนี้เธอกำลังดูวิดีโองานแต่งงานอีกครั้ง ใจหนักอึ้งมองดูปฏิทินยังเหลือเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์สามีจึงจะกลับบ้าน นึกถึงคำพูดของพี่สาวไว้ ความรักที่สมบูรณ์แบบต้องการความเท่าเทียมกัน เธอจึงตัดสินใจบินไปที่นั่นด้วยตัวเอง ทำให้สามีแปลกใจ แต่สามีขัดขวางเธอทุกวิถีทาง บอกให้เธอรู้สึกปลอดภัยที่บ้านสำหรับการสอบ ไม่จำเป็นต้องเอะอะอะไรขนาดนั้น บวกกับช่วงนี้งานยุ่งมาก ต่อให้เธอมาก็ไม่อาจไปกับเธอได้ ไม่รอให้หลิวเจิ้งพูดจบ สามีวางหูโทรศัพท์ แต่หลิวเจิ้งยังคงบินไป เดิมที่อยากถือดอกไม้ ปรากฏขึ้นต่อหน้าคุณ แต่เมื่อสามีก้าวออกมา เธอกลับปิดหน้าด้วยดอกไม้ กลับกลายเป็นว่ารอยยิ้มของสามีเธอทำลายการป้องกันของเธอโดยสิ้นเชิง ต่อหน้าฉันคุณมักจะหดหู่
起精神。
เหนื่อยวันนี้ฉันได้เห็นกับตาตัวเองไม่รู้ว่าเขาจะมีความสุขมากขนาดนี้ดูเหมือนว่าฉันเป็นส่วนเกินในโลกของคุณหลิวเจิ้งโยนดอกไม้ทิ้งอย่างสิ้นหวังภายใต้คืนที่หิมะตกเธอแบกสัมภาระของเธอแม้แต่น้ำตาก็สามารถแช่แข็งได้ฉันเกรงว่าตอนนี้อยู่หน้าจอคุณจะรู้สึกสงสารเธอและตอนนี้สามีของเธอกำลังปาร์ตี้อย่างมีความสุขทุกอย่างทำให้หลิวเจิ้งรู้สึกว่าบางทีเธออาจจะเป็นตัวแทนของพี่สาวตั้งแต่แรกในที่สุดเธอก็ตัดสินใจได้ส่งข้อความขอหย่าวันต่อมาเพื่อนสนิทโทรหาเจียซื่อถามว่าเขาได้ไปรับหลิวเจิ้งหรือไม่เธอไม่สามารถติดต่อกับเธอได้จากนั้นเจียซื่อจึงรู้ว่าหลิวเจิ้งอยู่ที่นี่จริงๆเขานึกถึงช่อดอกไม้คืนนั้นได้หยิบมันขึ้นมาจากถังขยะตอนนี้หลิวเจิ้งก็กำลังสวดมนต์ว่าสามีจะวิ่งมาหาเธอกลายเป็นว่าเป็นเพียงจินตนาการของเธอหนึ่งสัปดาห์ต่อมาสามีของเธอกลับมาและเธอไปรับแม้ว่าจะต้องชดเชยความเสียใจที่ไม่สามารถเห็นเครื่องบินได้เจียซื่อจับมือภรรยาและบอกให้เธอพาไปทานอาหารเช้าเธอปฏิเสธและบอกว่าให้ไปปฏิบัติราชการก่อนเจียซื่อต้องการอธิบายหลิวเจิ้งพูดว่าไม่จำเป็นครั้งนี้เธอไปอเมริกาก็ไม่เสียแรงเปล่าเธอยังเห็นจุดยืนของตัวเองชัดเจนจริงอยู่ว่าวันแต่งมาช้าเพราะวิ่งไปหาพี่สาวและสาบานว่าจะบอกเธอพวกเราจะมีความสุขฉันก็จะรักคุณสามีไม่รู้จะพูดอะไรหลิวเจิ้งยังคงพูดต่อไปหวังว่าจะได้พบในอนาคตคนที่รักคุณเหมือนฉันหลังจากกลับถึงบ้านหลิวเจิ้งเก็บสัมภาระแม้กระทั่งนำแปรงสีฟันของตัวเองแล้วสามีก็เข้ามากอดเธอขอร้องเธอว่าอย่าจากไปแต่นั่นเป็นเพียงจินตนาการของหลิวเจิ้งหลังจากทำความสะอาดจนถึงห้องนั่งเล่นเจียซื่อขึ้นอย่างนอบน้อมและบอกให้เธออยู่ต่อเหมือนตอนสารภาพก็พุ่งเข้าไปกอดสามีซึ่งแท้จริงแล้วสามีของเธอนั่งอยู่บนเก้าอี้โดยไม่มีเจตนาใดๆบางทีเขาอาจไม่รู้ว่าตัวเขาเองหลงรักหลิวเจิ้งเข้าแล้วเมื่ออยู่ในอเมริกาเพื่อนร่วมงานโทรหาเขาหลังเลิกงานเขามักจะปฏิเสธตลอดเหตุผลคือต้องเรียนจบให้เร็วที่สุดกลับบ้านไปภรรยาการหย่าร้างจึงน่าจะเป็นความเข้าใจผิดบางทีทุกครั้งที่ผู้ชายไม่รู้วิธีแสดงออกไม่กี่ปีต่อมาผู้อาวุโสก็นัดให้เขาไปดูตัวอีกครั้งไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะเป็นหลิวเจิ้ง